สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกคนนะครับ การแยกสาร episode ห้า นะครับ อี พี ที่ ห้า ของเราในวันนี้นะครับ ให้เด็กๆเตรียมสมุดและปากกาให้พร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยครับ ครับเราจะมาสรุปนะครับเรื่องการแยกสารนะครับ ในส่วนแรกนะครับ สารเนื้อเดียวนะครับ นั่นก็คือสารสองชนิดขึ้นไปที่ผสมกัน แล้วมองเห็นเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ สารเนื้อผสมนะครับ นั่นก็คือสารสองชนิดขึ้นไปที่ผสมกันอยู่ แล้วมองไม่เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ และสุดท้ายนะครับ สารแขวนลอยนะครับ เป็นของแข็งที่ผสมอยู่ในของเหลว และมองไม่เห็นเป็นเนื้อเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น น้ำคลองนั่นเองครับ เราจะมาสรุปนะครับเรื่องการแยกสารนะครับ ว่ามีกี่แบบนะครับ อันแรกนะครับคือการใช้มือหยิบออกนะครับ ก็อย่างเช่นข้าวเปลือกผสมอยู่กับข้าวสารนะครับ เราก็ใช้มือหยิบแล้วก็แยกออกนะครับ ต่อไปเป็นการร่อนนะครับ การกรอง การระเหิด การตกตะกอน การรินออก การใช้แม่เหล็กดูดออก และการระเหยแห้งนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเป็นการแยกสารอย่างง่ายที่เราสามารถทำได้นะครับ ซึ่งถ้าหากเด็กๆได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ คุณครูก็จะได้อธิบายอย่างละเอียดแล้วนะครับ ในการแยกสารแต่ละแบบนะครับ ซึ่งวันนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆได้ลองทำกันดูนะครับ อย่าลืมเตรียมสมุดและปากกาให้พร้อมนะครับ ไปทำแบบฝึกหัดกันเลยครับ ให้เด็กๆนะครับนำตัวอักษรเติมหน้าข้อความให้ถูกต้องนะครับ กอไก่การหยิบออก ขอไข่การร่อน คอควายการกรอง งองูการระเหิด จอจานการตกตะกอน ชอชิงการรินออก นอนเนนการใช้แม่เหล็กดูด และดอเด็กการระเหยแห้ง ข้อที่หนึ่งครับ ผงเหล็กผสมกับถ่าน ให้เด็กๆเลือกการแยกสารนะครับ แล้วเอาตัวอักษรที่อยู่หน้าการแยกสารนั้นมาเติมหน้าข้อหนึ่งเลยนะครับ ข้อที่สอง แม่ล้างข้าวก่อนหุงข้าว ข้อที่สาม การแยกข้าวสารออกจากข้าวเปลือก ข้อที่สี่ การทำให้น้ำโคลนตกลงที่ก้นภาชนะ ข้อที่ห้า การทำนาเกลือ ข้อที่หก การแยกเกล็ดไอโอดีนออกจากเกลือ ข้อที่เจ็ด การแยกกากมะพร้าวเอาน้ำกะทิ ข้อที่แปด การแยกกรวดออกจากทราย นะครับ ให้เด็กๆนำตัวอักษรที่เป็นการแยกสารนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับข้อหนึ่งถึงข้อแปด ลงมาเติมนะครับในนี้ได้เลยนะครับ ทำได้กันไหมเอ่ย ทำได้กันไหมเอ่ย นะครับ ให้เด็กๆทำลงในกระดาษ หรือทำลงในสมุดก็ได้นะครับ แล้วนำมาส่งคุณครูในวันที่คุณครูนัดส่งแบบฝึกหัดครับ